สวัสดีค่ะ สวัสดี
ตาดุม
จักแล้ว
มามามา เอาตานั่นน่ะ ตากับยายนะ เป็นยังไงเด้อ
วิถียูทูบเบอร์ วิถีคนจะรวย
สาธุ
นี่แหละ กินเป็นตารวยเนาะพี่น้อง
คนจะรวยอยู่บนยืนหรือเปล่า บ้านจะรวย
เด้บ้านเราอยู่ข้างวัด
ไม่ใช่แอปเปิ้ลน่ะ
ที่
อันมาบ้านเราอยู่ใกล้ เจ้าก็หอบของเราจนเต็มหน้ารถมาเนาะ
เอาก็เรากระเดให้เดให้เนาะ ฝากช่องด้วย เอากระเดให้เดให้มันก็เอาเหรอเนาะ
ลงท่านบักแอปเปิ้ลสองล้อได้เครื่องรถปะ
น่าเกลียดอีหลีวะ
อันรวมกันได้ประมาณสามกล่อง
ดีไปยังมาขออันขอแพ็คหนึ่งค่ะว่าสั่น เออ ก็ลงท่านเนาะ อันนี้ก็เตรียมตัวเคลื่อนขบวนนะคะ เคลื่อนขบวน ไปจุดรวมตัว ไปละติ
เอาของไป ไปบ่นี่
เอากระบะมากัน เดี๋ยวตามไป
ไปเสียบ หน่อยขับรถ
เด็กน้อยขับรถ
คือใช้ภาษาขับรถ
อันเด็กเจ้าของคือบ่ฝึกแน่ ทำรถ
โอ้ย ของข่อยเอาไว้ใส่เงิน ใส่เงินเป็นอย่างเดียว อย่างอื่นบ่เป็น
ฟัง ฟังเอาเด้อ ฟังเอาเด้อ อันนี้ก็เด็กน้อยขับรถ
โอ้ ลงมาหามลงมา อย่าไปเล่นลงเงิน
อยู่บ้านว่ามีรถเล่นนะ
ไม่ได้เล่นบ่
เด็กน้อย เด็กน้อย
เดินพอมา
นิ่มบ่ นิ่มบ่ นิ่มบ่
นิ่มอยู่
หนักบ่
แต่ว่ามันแรงมันบ่นิ่ม
มันโดดบ่ คือกัน 12 ล้อ
ตอนเฮาแล่นแต่กันซี่มา มันว่ามันโดดแข่งหลัง
เต้ยกระโดดคือกัน
ตั้ง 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 แต่ว่าพอแต่มันมีเฉลิมปั๊บ มันดึงหัวขึ้นเลย คืออันเส้นนะ จากไอ้กระจง จากกระจงมาเนี่ย แล้วก็ของโรงเรียนอะ
เออ เออ มันเป็นสีเป็นคลื่น รถดำสวยๆ จารัด สวยงาม ปิกอัพ ปิกอัพ แต่ละคันสวยงามมากเลยค่ะ อีหยังหมู
ทีมงาน 12 ล้อใช่ไหมมาถ่ายรูป เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ โอ้ยลูกคลิปก่อน
เจ้าซุปเปอร์เกรด ชอบคันไหนคะคันไหนสวย request กันเข้ามา
ไล่
ว่าคันนี้ได้ใบลอยนั่นวะ
แมน
นี่พูดได้ใบลอยนี่
นี่ ได้ใบลอย
นึกว่าสิเอาตีนเหยียบมือไปอยู่
เว้ยไปประท่านแหม่ เขาโปรยจัง2-3 หมื่นแหม่ โปรยจังลอยน่ะ ไปวัด โปรยนี่เลย
นี่ นี่ค่ะ ได้6 ใบสอลอย
ไปโอ้ยโซโลได้6 ใบเนี่ย ใบประทัดใบประทัด
อัน นี่ผู้สาวคนนี้เขาได้ 120เมียมึงของยังไงเอามึงดู
ดิ
นู่นสิวะ
ไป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 เดี๋ยวเบี้ยออกก่อน
ยี่
ทำไมไม่ออกก่อนไปร้อยออกก่อน อ๋อไปก่อนเนาะ
คันนี้ไม่มีไฟท้าย คันนี้ไม่มีไฟท้าย นั่นไหนแล้วเสียท็อปเสร็จยังเสียท็อปเสร็จยัง
กินข้าวโย
โอ้ยกินโดนแท้เขาแม่ เว้ย โอ้ยทางย่างโดนแม่ ไม่ทางหรอ
อืม
เอาสองอยู่เลย
ขึ้นรถเลยเดี๋ยวเราก็จะไปแล้ว อ๋อ ขั้นพวนขั้นที่สอง FC มาขอถ่ายรูปด้วยโอ้
เราไหววันนี้พวก
คุณไปแม่เขามาไกลเลยนั่น เดี๋ยวจะออกเดินทางไปจุดรวมตัวกันค่ะเจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ